มันกำลังขึ้นเว้ย กดซื้อเลยดีกว่า อ้าว มันลงเฉยเลยเว้ยเฮ้ย ไม่เป็นไร มันแค่ย่อ นี่เห็นไหม มันเขียวแล้ว เดี๋ยวมันก็ขึ้นไปใหม่จอ เอ้ย แดงขนาดนี้ เอ้ย เดี๋ยวมันก็ฟื้น แป๊บเดียว โอ้ไม่ <laughs> ไปก่อนนะพวก เฮ้ย เดี๋ยวนาย ฮะ นายจะไปไหนอ่ะ อ๋อ ไปทำงาน ติดดอยกันละสิพวกนาย สวัสดีครับก็ผมต้องกาวคริปโตนะครับผมในวันนี้เราจะมาคุยเรื่องการติดดอยกันนะ การติดดอยเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมชาติของการซื้อคริปโตหรือว่าซื้อหุ้นอะไรพวกนี้นะครับผม หลักง่ายๆเลยเนี่ยทำไมเราถึงติดดอย กฎการซื้อขายนะครับผม เราจะได้กำไรเมื่อต่อเมื่อเราซื้อถูกขายแพงถูกไหมแล้วทีเนี้ยเวลาเราเห็นอะไรมันแดงๆเราไม่ค่อยอยากจะซื้อกันเพราะว่าอะไร กลัวว่าซื้อไปแล้วนะครับผมมันจะลงไปอีก เราจะเสียกำไรถูกปะ อันนี้ผมเข้าใจนะ เพราะผมเคยติดดอยมาก่อน แล้วทีเนี้ยพอเมื่อมันเขียวเนี่ย เฮ้ย มันต้องไล่ราคาเว้ย มันถึงจะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะได้กำไร ถ้ามันเป็นเรื่องของการกด short กด long เนี่ย แล้วก็กดปิดในเส้นเนี่ย ปกตินะ เราก็จะได้กำไรแต่ทีเนี้ยถ้าเมื่อเราซื้อ spot นะครับผม จุดแรกที่เราจะซื้อเนี่ย มันจะต้องเป็นราคาที่ดีที่สุดเท่านั้นถูกไหม แล้วทีเนี้ยพอมันเห็นเขียวเนี่ย เรารู้สึกปลอดภัย เราก็เลยเข้าไป แล้วพอเราซื้อปุ๊บ เป็นอย่างตอนต้นคลิปนั่นเองนะครับผม โอเคมา เราจะเปลี่ยน mindset กันก่อนนะครับผม เราลองคุยกันก่อนนะครับผมว่าเราเนี่ยจะแก้ติดดอยกันยังไงก่อนนะครับผม อย่างแรกเลยเนี่ย เวลาเห็นแดงๆนะครับผม เราจะต้องคิดว่ามันจะลงไปถึงตอนไหนนะ ตรงเนี้ยมันสำคัญมากเลยนะผมว่าเราจะซื้อที่ไหน นั่นก็คือเวลามันแดงลงไปสุดแล้วเนี่ย มันจะเขียวกลับขึ้นมานะครับผม เราต้องใช้ indicator ต่างๆนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการวิเคราะห์ให้ดูมากมายเลยนะผมว่ามันมีตรงไหนตรงไหนตรงไหนบ้างนะผม จุดซื้อจุดขาย จุดที่ต้องระวัง จุดแนวต้านอะไรพวกนี้นะผมก็ต้องรู้ให้หมดนะครับผมว่าตรงไหนเนี่ยมันดีที่สุดแต่จริงๆเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าตรงไหนดีที่สุด แต่ว่าจุดที่มันต่ำที่สุดอ่ะมันบอกมาได้นะครับผมจากการวิเคราะห์นั่นเอง แล้วจุดตรงไหนสูงสุด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าจุดตรงไหนสูงสุดบางทีแล้วเนี่ยขึ้นไปแล้วขายปุ๊บเราได้กำไรก็จริง แต่ว่าเราขายหมู ถูกป่ะกลัวขายหมูกันอีกแล้ว เราก็เลยรอให้มันแบบสูงสุดอ่ะพอมันแดงลงมาย่อนิดนึงใช่ป่ะ เราไม่กล้าขาย แล้วมันก็จะขึ้นไปอีก ถูกป่ะแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดเราขาย cut loss ทิ้งใช่ไหมเรารู้สึกว่ามันต้อง cut loss เว้ยคือกฎของการ cut loss เนี่ยถ้ามันเกิน 10 ถึง 15% เนี่ยเราค่อย cut loss นะครับผมเพื่อเรามาช้อนลงต่ำเพื่อเอากำไร 15% คืนไม่ใช่ว่าลงไป 5% 10% เนี่ยแล้วเรา cut loss เลยมันก็เสียโอกาสที่เราจะได้กำไรอีกนะครับผมเพราะบางทีเนี่ยพอมันลงมาเสร็จปุ๊บแล้วมันก็ขึ้นไปบางทีมันก็แค่ย่อจริงๆอะเนาะเราก็ต้องดูด้วยนะครับผมว่าจังหวะการซื้อการขายเนี่ยมันเป็นยังไงนะวิธีแรกเลยนะครับผมที่ผมแนะนำเลยเปิดตัวนี้มาเลยนะครับผม Coin Market Cap เจ้า Coin Market Cap เนี่ยมันบอกอะไรได้บ้างนะผมก็คือมันบอก Market Cap มันบอกราคาอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งเว็บเหล่านี้นะครับผมจะเป็นข้อมูลสำคัญเลยนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะแก้ดอยที่ติดดอยนะครับผมเราก็มานั่งดูราคาเลยนะครับผมว่าตัวไหนเนี่ยใกล้เคียงกับที่มันลงมานะครับผมอย่างเช่นเราซื้อ Dogecoin นะครับผมมันตกลงมาจนถึง 0.24 ดอลลาร์แล้วราคาเนี่ยเป็น Market Cap ที่ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะครับผมเวลามันจะขึ้นมันก็ขึ้นยากนะครับผมแต่เวลาลงมันก็ลงเร็วๆนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็จำตัวเลขนี้ไว้นะครับผมจำตัวเลขนี้ไว้แล้วเราก็ไปดูนะครับผมว่าตัวไหนที่ลำดับน้อยกว่า ราคามันใกล้เคียงกว่านะครับผมเรามาดังดูกันนะอย่าง Tron Tron 0.1 นะห่างกัน2เท่าเลยนะครับผมก็ดังนั้นแล้วเนี่ยTron เนี่ยมีโอกาสโตขึ้นถูกป่ะแต่ว่าก่อนเราจะซื้อนะครับผมเราก็ขอดูไอ้นี่ด้วยก่อนนะครับผมว่ามันเป็นเหรียญอะไรยังไงนะผมก็ศึกษากันดีๆว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าซึ่ง Dogecoin เนี่ยปกติแล้วเนี่ยความสำคัญของ Dogecoin เนี่ยคือผู้คนซื้อขายกันเยอะนะจริงๆ volume trade มันเยอะมากนะครับผมแล้วมันทำให้คนเนี่ยติดดอยกันเยอะมากเช่นกันนะครับผมดังนั้นเนี่ยการกดอากาศข้างบนเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยหลุดออกจากดอยเนี่ยมันก็ยากอยู่พอสมควรอย่างลงมาเราก็ดูลงมานะผมอ้าวมี H bar นะผม 0.37 โอกาสโตขึ้นอุ้ยอีกเยอะนะครับผมเพราะว่า Market Cap มันน้อยกว่า Dogecoin แน่นอนนะครับผมถ้าเกิดมันจะขึ้นไปถึงราคาที่ Dogecoin เราเคยดอยไปเนี่ยมันก็จะหลายราคาอยู่พอสมควรนะมันจะเด้งเร็วนะผมถ้าเป็น Market Cap ที่น้อยลงนะอันนี้ลงมา Fantom FTM อันนี้โอกาสโตขึ้นเยอะนะผมแต่ว่ามันราคามันไม่ใกล้เคียงเนาะ Crypto.com Coin CRO ตัวนี้ ราคาก็ใกล้เคียงกันนะครับผม 0.18 อารมณ์ประมาณนี้เราไปดูตัวอื่นนะครับผมอย่าง XEC อะไรอย่างนี้นะครับผมก็น่าสนน่าสอยมานะครับผมแล้วก็ รอมันไปให้มันขึ้นไปจนกว่าเราจะขึ้นมาถึงทุนเดิมนั่นเองนะผม อันนี้คือวิธีที่ 1 ที่เราจะแก้ดอยนะครับผม ส่วนวิธีที่2นะครับผม นั่นก็คือวิธีการ DCA นั่นเอง DCA คืออะไร คือ Dollar Cost Average นะครับผม หรือว่าการแบ่งไม้นั่นเองนะครับผม แต่ผมก็เข้าใจนะครับผมว่าเวลาเราซื้อเนี่ยเราอยากจะได้แบบกำไรแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย ถูกป่ะ เราก็เลยเอาเงินทุนทั้งหมดเนี่ยเข้าไปเลย all in เลยนะ ก็คือไม่สนใจราคาเรา all in แล้วเราก็ดูมันนะครับผมว่าราคามันจะต้องขึ้นไปแน่นอน อย่างเช่น คนดอยหมานะครับผม Dogecoin เนี่ย ที่ประมาณ 20เอา worst case เลยนะครับผม 23.3 บาทนะ23 บาทเอาตีกลมๆไปเลยแล้วกันนะครับผมสมมุตินะครับผม แล้วเราก็ all in เข้าไปเลยนะครับผม ราคาที่เราซื้อไปก็คือยอดดอยเลยนะครับผมจำนวนที่ซื้อคือ 10,000 บาทถ้วนเลยนะ แล้วปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณ 8.2 บาทนะ 8.2 เลยนะครับผม เราจะขาดทุนไปทั้งหมด 64% นะครับผม นั่นก็คือ 6,400 บาทเราจะหายไปเกลี้ยงเลยนั่นเองนะครับผม แล้วทำยังไงอ่ะ เราก็เพิ่มเงินในพอร์ตนะครับผม อีกเท่าหนึ่งไปเลยนะครับผม เราก็จะเพิ่มไปเป็น 20,000 บาทนั่นเองนะครับผม พอเมื่อเราเพิ่มอีก 20,000 ไปแล้วเนี่ย เราขาดทุนตรงนี้ไปแล้วถูกปะแล้วทีเนี้ยเราจะเล่นใหม่นะครับผมว่าเราเนี่ยจะต้องแบ่งไม้นะครับผม แบ่งไม้ไม้ละ 1,000 บาทนะ ทุกครั้งที่มันร่วงหล่นนะครับผมเอา 80 ในราคาปัจจุบัน 8.2 นะครับผม เราจะย้อนไปที่ใกล้ๆบริเวณ 8.2 อีกทีหนึ่งนะครับผม นั่นก็คือบริเวณนี้นะครับผม อ้าว สมมุติถ้าเกิดว่ามันตกไป 8.2 รอบหนึ่งแล้วนะครับผม 8.2 เราก็ซื้อที่ 8.2 เป็นไม้ที่ 1 ก่อนไม้ที่ 2 เลยนะครับผม 8.2 ด้วยราคา 1,000 บาททั้งหมด เราก็จะได้นี่เลย แท็บไปปุ๊บเราก็ได้เหรียญนะครับผม แล้วจำนวนที่ขาดทุนอยู่ทั้งหมดนะครับผม มันก็จะน้อยลงไปทันทีเห็นไหมนี่ ตอนนี้คือเราขาดทุนทั้งหมด 58% แล้วนะ แล้วทีนี้มันตกลงมาไม้ที่ 3 นะครับผม 8.4 มันลงมา 8.4 ตรงนี้นะครับผม โอ้ยไม่ได้ขายสักที ติดดอยอยู่งั้นนะ8.4 8.4 ซื้อเป็นไม้ที่ 3 นะครับผม ราคา 1,000 บาท ตอนนี้เราขาดทุนทั้งหมด 53 บาท ยังพอรับได้นะครับผม ยังพอรับได้ใช่ไหมอันนี้มัน 8.4 แล้วใช่ป่ะ ถ้าเกิดว่ามันราคา 8.4 แล้ว ขาดทุน 52% แล้ว ตอนแรก 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ 52% นะ เห็นป่ะ แล้วก็ถ้าเกิดมันตกลงมาอีกทีนึง ตรงนี้อยู่บริเวณแถวๆ 9.3 9.3 นะครับผม 9.39 9.39 อยู่ที่ 4 บาทไม้ที่ 4 นะครับผมเราก็เพิ่มไปอีก 1,000 บาทนะครับผมเราก็แท็บไปขาดทุนทั้งหมด 49% อยู่นี่เห็นไหมก็คือมันขาดทุนน้อยลงนะครับผมแล้วถ้าเกิดมันเด้งขึ้นมาใช่ป่ะอยู่ที่เราซื้อเยอะนะครับผมเราก็เห็นป่ะ 43% ขาดทุน 43% แล้วนะ นี่ไงแล้วทีนี้มันขึ้นไปมันลงมาเสร็จปุ๊บอุ้ยรอมันจะขึ้นไป20 บาทไม่ได้สักทีมันตกลงมาอีกแล้ว 5.3 นะครับผมลงมา 5.3 โอ้โหมันลงมาเยอะมาก 5.3 ตรงนี้เราก็ซื้อไปอีก 1,000 บาทเลยครับผมกลัวมันลงอีกนะครับผมก็เลยซื้อไป 1,000 บาท จัดไปนะครับผมอีก 1,000 บาทเราก็ ทั้งหมดตอนนี้เราลงทุน 14,000 บาทเรียบร้อยนะครับผมการขาดทุนของเราอยู่ที่ 34% แล้วแต่ว่าตอนนี้ราคาปัจจุบันมันอยู่ที่ 5.3 ใช่ป่ะมันก็ยังขาดทุนอยู่ 63% ดูมันเหมือนช่วยไม่ได้นี่หว่าอ้าวเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆถ้าเกิดเราเนี่ย ชอบเหรียญนี้มากนะครับผมแต่ว่าเรามั่นใจว่ามันจะขึ้นใช่ไหมเราก็นี่เลยถ้าเกิดเจอแดงอีก6.94 6.95 นะครับผม 6.95 95 ต่อราคาปัจจุบัน 6.95 ปั๊บ 1,000 บาทไปอีก 1 ดอกนะครับผม นี่ไม้ที่ 6 ของเราตอนนี้นะผมเราก็จะได้ทั้งหมดนี่เลยนะผมขาดทุน 48% ละเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมว่าการ DCA เนี่ยมันช่วยทำให้เราขาดทุนน้อยลงเรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดการ DCA ของเราตอนนี้เนี่ยมันเป็นการสะสมนะครับผมก็มันก็ถือว่ากำไรนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราไม่ขายออกเลยเนี่ยกำไรก็จะไม่มี ขึ้นมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่รู้มันจะขึ้นเมื่อไหร่โอ้เปล่าเปลี่ยวจิตใจ5.3 ลงมาอีกรอบหนึ่งนะผมมัน 5.3 ลงมาขาดทุน 5.3 ถือว่าเราซื้อเพิ่มอีก 1,000 บาทปึ้งเข้าไป เท่ากับว่าตอนนี้เป็นไม้ที่ 7 แล้วนะครับผมขาดทุน 56% เริ่มน้อยลงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะต้องเด้งกลับขึ้นมานะครับผมมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเด้งขึ้นมาเสร็จแล้วทีนี้ drop ลงไปซื้อ 7.7 เลยแล้วกันซื้อ 7.7 8 1,000 บาทลงไปเท่ากับ ปั๊บ ขาดทุน 55% แต่ว่าทีเนี้ยมันเด้งขึ้นมา 7.7 เห็นไหม พอมันขึ้นมา 7.7 นะครับผมเราขาดทุนเพียงแค่ 35% เท่านั้นเองอ้าวไม้ที่ 9โผล่มาเลยนะครับผมไม้ที่ 9มัน drop ลงมาตรงนี้ 7.7 ลงมาตรงนี้ 8.4 ถูกป่ะเราลงมา 8.4 8.4 8.4 อีกไม้หนึ่งนะผมอีก 1,000 บาท ปั๊บเข้าไป เท่ากับตรงนี้เรียบร้อย 8.4 เราขายตรงนี้ ถ้าเกิดเราขายตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม เราจะขาดทุนเพียงแค่ 27% เท่านั้น แต่ 4,000 บาทนี่เรายังไม่ได้คืนนะ โอเค ต่อมานะครับผม เราก็มาดูว่ามันตกมาอีกที่ไหนนะ อ้าว นี่นะครับผม เราก็น่าจะได้ซื้อประมาณ 8.1 นะ 8.18 ไม้ที่ 10 นะครับผม 8.18 8.18 เราลงไปอีก 1,000 บาทนะครับผม เราก็เท่ากับว่าเราก็ได้เหรียญเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับผม โอเค ไม้สุดท้ายแล้วนะครับผม ก็คือเป็นไม้ที่ 10 นะครับผม ไม้ที่ 10 ของการถัวอีกรอบหนึ่งนะครับผม ไม้ที่ 11 นั่นเองนะครับผม แล้วทีนี้ราคาของมันนี่อุ้ยลงไปแบบลูกผีลูกคนเลยนะผมเห็นมันนิ่งๆนะซื้อเลยดีกว่าเนาะก็ 6.77 นะครับผม 6.77 ราคาปัจจุบัน 6.77 นะ ประมาณนี้ 6.77 เราก็ซื้ออีก 1,000 บาทนะครับผม รวมเป็น 20,000 บาทพอดีนะครับผม เราก็ได้ทั้งหมดนี่เลย ตอนนี้พอมันขึ้น 6.77 บาทนะครับผม เราขาดทุนไป 8,600 นะครับผม แต่ว่าสิ่งที่เปอร์เซ็นต์ขาดทุนเนี่ยอยู่ที่ 43% ถูกไหม แล้วทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าราคาปัจจุบันมันขึ้นมาถึงประมาณ 8.99 9 บาทนะ เห็นว่ามันขึ้นถึง 9 บาทนะครับผมถ้าเกิดเราขึ้นถึง 9 บาทปุ๊บใช่ไหม เราจะขาดทุนทั้งหมด 24% นี่ แต่ว่าเวลามันพีคๆนะผม มันก็ขึ้นมาถึง 10 บาท มันก็ขาดทุนแค่ 16% นะครับผม เราก็ขายเนี่ยทั้งหมด เราก็ขาดทุนได้เล็กน้อยนะครับผม ก็ 3,000 บาท ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดมีเงินเยอะกว่านี้ เราก็ถัวเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผม ในจุดที่สังเกตดูนะครับผม ถ้าเกิดราคามันต่ำมากๆเลยนะครับผม ถ้าเราดูแล้วเนี่ย เอ้ย ราคามันโคตรต่ำเลยนะ เราอาจจะเพิ่มไม้ก็ได้นะครับผม อย่างเช่นลบไม้นี้ออกนะครับผม เราไปเพิ่มเป็น 2,000 บาทตรงนี้ เราจะขาดทุนเพียงแค่ 6% เท่านั้นเอง เนี่ยคือวิธีการถัวลงดอยนั่นเองนะครับผม แต่ว่าบางทีเนี่ยในหน้างานจริงนะผมอาจจะต้องมีการขายตัวที่มันมีราคาสูงขึ้นนั่นเองนะผมเพื่อให้เฉลี่ยราคาตรงนี้ให้มันต่ำลงนั่นเอง เอาว่ากันง่ายๆเลยนะครับผม มันคือการซื้อข้างล่างนะผมเพื่อเฉลี่ยข้างบน แล้วเราจะรู้สึกว่ามันขาดทุนน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนเรื่อยๆนะครับผมจนกว่ามันจะคืนทุนนั่นเองนะครับผมก็เป็นการเฉลี่ยเพื่อให้ มันบาดเจ็บน้อยลงนั่นเองนะผมแต่ว่าทีเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันจะอยู่ข้างล่างสุดก็กดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะครับผมแล้วผมเนี่ยจะพยายามช่วยพวกคุณนะครับผมลงดอยมาให้ได้นะครับผมเพราะว่าคนดอยแถวๆบริเวณนี้นะครับผมถ้าไม่คัดไปแล้วแถวๆนี้นะครับผมหรือแถวๆนี้ ก็ยอมเจ็บตัวถือยาวไปเลยนะครับผมซึ่งมันก็ถามว่าทำไมจะต้องคัดลอสหรือว่าเราควรจะไปลงทุนตัวอื่นเพราะว่าการที่ว่าเราเอาเงินมาแช่ไว้นะครับผมโอกาสที่เราจะรวยอ่ะมันมีน้อยมากเลยนะเวลาเนี่ยสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตนะครับผมเรากว่าจะรวยเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาถูกปะแล้วกว่าเงินในพวกนี้มันจะขึ้นมาเนี่ยเราเกิดเดือดร้อนขึ้นมาเราก็ถอนมันไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่ามันยังไม่ขึ้นถึงดอยนั้นเราจะลงทุนเพื่อคืนทุนอย่างเดียวงั้นเหรอครับผมลองคิดดูดีๆนะครับผมสิ่งที่ถ้าเกิดว่าเราคืนทุนเมื่อไหร่เนี่ยดึงออกมาปุ๊บเราลงทุนเพื่อคืนทุนนั่นแปลว่าเราขาดทุนเวลานะครับผมเพราะว่าโอกาสในการที่ว่าซื้อลงต่ำข้างล่างสุดอย่างเช่นนะบิตคอยนะครับผมดูบิตคอยเราดูบิตคอยเลยงัดกันง่ายๆเลยนะครับผมเราเสียเวลาเป็นเดือนเลยถูกไหม ที่จะมาคืนทุนตรงนี้เรากว่าจะได้กลับมาขายตรงนี้เราใช้เวลากี่วันนี่นะครับผม เราใช้เวลาทั้งหมด190วันในการเพื่อคืนทุนนั่นแปลว่าตรงเนี้ยเราขาดทุนเวลาไปแล้วโอกาสที่เราจะสร้างกำไรตรงนี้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 มันหายไปหมดแล้วผมถามจริงถ้าเกิดมันขึ้นมาขายตรงนี้ได้แล้วอะครับผม <laughs> คุณจะรวยไปกี่เท่าแล้วเนี่ย เรามาคุยกันเลยนะครับผมตรงนี้ใช่ไหมเราขึ้นมาปุ๊บ เราขายได้ 47% ใช่ป่ะเราช้อนซื้อเพิ่มเติมได้อีกเท่าไหร่ อีก40กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วตรงนี้อ้าวมัน impulse ตรงนี้ปุ๊บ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 เราขายได้อีก 63% เราได้กำไรทั้งหมดเท่าไหร่เกือบ 200% เลยนะเว้ย <laughs> หรือไม่แน่นะ เราก็แค่ซื้อจากตรงนี้นะครับผมซื้อจากตรงนี้ขึ้นไปปื๊ดเอาไปขายตรงยอดเราได้ทั้งหมด133กว่าเปอร์เซ็นต์นะเว้ย ทำเป็นเล่นไป เนี่ยแค่เรายอมคัดตรงนี้คัดตรงนี้หรือไม่ก็ซื้อเพิ่มจากตรงนี้ตรงนี้หรือตรงนี้ตรงนี้มันก็จะได้กำไรมาถัวตรงนี้แล้วนี่คือวิธีการเล่นของพวกเศรษฐีกันนะครับผมคือเขาไม่ all in ตรงนี้เด็ดขาด เขาจะมา all in กันตรงนี้ต่อให้เห็นมันอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ all in นะ เขาก็แบ่งไม้นะครับผมมาซื้อสมมติถ้าเกิดมันวิ่งขึ้นไปซื้อเพิ่มนิดหน่อยตกลงมาซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มแล้วมาขายยอดตรงนี้ กำไรเท่าไหร่ดังนั้นแล้วเนี่ยครับผมการ DCA เนี่ยสำคัญที่สุดในการลงทุนนะครับผมและแบ่งไม้อย่าไป all in ทั้งหมดโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์กันด้วยนะครับผมเป็นกลยุทธ์ในการลงทุนนะครับผมซึ่ง เอาไว้ลงทุนกับอะไรก็ได้นะครับผมที่มีการซื้อการขายเกิดขึ้นนะครับผม โอเค บ๊ายบาย แล้วเจอกัน